ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายคลิปเป็น อี พี ที่สองนะครับ กับรุ่นรวยทรัพย์อนันต์นะครับ ซึ่งก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ซีลผมได้แกะไปแล้วแต่คิดได้ว่าเออลืมนะครับ ลืมถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแต่ผมยังไม่ได้ชมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่านะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยปืนสิทธิโชคนะครับเนี่ยครับแกะมาได้หน่อยนึงเนี่ยนะครับลืมไปว่าเออว่าต้องถ่ายคลิปให้ทุกๆคนดูนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าจะได้เป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับ รอบนี้บูชามาแค่สองรุ่นนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ค่อนข้างแพงมากๆนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ นะครับซีลแรกที่ผมแกะไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ดูนะ เรามาดูพร้อมกันเลยครับ และเหรียญที่หนึ่งออกมาเป็นเนื้อโอ้โหนะครับ ติดสักหลาดนิดหน่อยครับ โอ้โหดูได้เลยนะครับ ออกขอบเหรียญมาแบบนี้ทองแดงแน่นอน และเป็นงานซาตินและเป็นโอ้โหเนื้อทองแดงซาตินลงยาธงชาติครับ งดงามมากๆนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินลมอ่าเป็นเนื้อทองแดงลมซาตินลงยาธงชาตินะครับหูลงยามาได้สวยงามมากๆนะครับ มาดูเลขโค้ดโอ้โหเลขโค้ดท่วมไหมล่ะครับ เลขโค้ดสามสามครับดูครับ งดงามมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับ โอ้โหได้เลขโค้ดสามสามไม่ธรรมดาจริงนะครับ มาดูนะครับ ลุ้นต่อไปนะครับ มีมาแค่สองลุ้นจริงๆนะครับ เห็นก็เปิดกันอยู่ลุ้นละพันห้านะครับ เพจใหญ่ๆเขาเปิดกันอยู่ลุ้นละพันห้านะครับ ผมก็ได้ บูชามาให้ทุกท่านนะครับ ได้ร่วมชมกันนะครับสำหรับท่านที่นะครับ ได้ เข้ามาชมกันก็จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน แล้วมาดูลุ้นที่สองกันครับ ดูนะครับว่าผมจะได้ออกมาเป็นเนื้ออะไร เฮ้ย อู้ขอบขาวเชียวครับ โอ้โหเนื้อเงินไหมล่ะครับเนี่ย เฮ้ยเนื้อเงินนะครับ กระไหลเงินนะครับโอ้โหนะครับดีใจเก้อไปเลยครับกงอครับไม่ใช่การเงินแต่เป็นกระไหลเงินนะครับดูครับกงอ ตกใจนึกว่าเป็นเนื้อเงินเลยครับสวยอย่างกับเนื้อเงินยาร้อนเลยนะ เป็นเนื้อกระไหลเงินหรือเนื้อชุบเงินนั่นเองนะครับเลขโค้ดห้าสองครับ ลงยาโอ้โหลงยาสีฟ้าคุยพื้นครับ ลงยาจีวรสวยมากครับนะครับ ก็สรุปวันนี้นะครับสำหรับรุ่นรวยทรัพย์อนันต์ผมก็ได้มาบูชามาสองเหรียญก็จะได้เป็นเนื้อกระไหลเงินครับนี่ครับ ชมชัดๆอีกทีนะครับเป็นงานกระไหลเงินลงยาสีน้ำเงินนะออกฟ้าใสๆนะครับแล้วก็ลงยาจีวรนะครับคุยพื้นด้วยนะครับด้านหลังก็จะเป็นเลขโค้ดห้าสองนะครับนี่ต่อกงอเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับแล้วก็ เป็นเนื้อทองแดงซาตินครับนี่ครับ นี่นะครับ เลขโค้ดสามสามสวยถูกใจครับรุ่นนี้นะครับใช้ได้นะครับก็เก็บต่อไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับอยากติดตามอยากจะชมต่อนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับจะได้มาชมกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ